คลิปรวมคู่มวยน็อกเอาท์สุดมันในศึกวันลุมพินีของเดือนธันวาคมมาแล้วครับต้องบอกว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีที่มีมวยมันๆตลอดทั้งเดือนจริงๆครับแฟนมวยครับมีการน็อกเอาท์กันหลายคู่มากๆครับผมพยายามคัดแล้วคัดอีกครับปกตินี่ตามคอนเซปต์รายการครับจะเอาแค่10คู่เท่านั้นครับแต่คลิปนี้ครับผมพยายามคัดแล้วครับตัดสินใจยากมากๆเลยขอเป็น11คู่แล้วกันครับแฟนมวยครับเพราะว่ามีน็อกกันเยอะซะเหลือเกินครับจะมีคู่ไหน บ้างครับไปดูกันที่คู่แรกเลยครับแฟนมวยครับ เป็นทางด้านของชนะจน พีเค.แสนชัยมวยไทยยิมครับนักชกจากไทยครับเจอกับมุสตาฟาเอลเตคริตี้ครับนักชกจากอิรักครับ ต่อยกันกติกามวยไทยรุ่นไลท์เวทครับ170 ปอนด์ครับในศึกวันลุมพินี 43 ครับศุกร์ที่ 1 ธันวาคมครับ ไปดูจังหวะที่มุดมาโดนอาวุธของทางด้านนักชกจากอิรักครับ ยัดเข้าซ้ายครับโอ้โห ดูครับ แม่วันนี้ชนะจนนี่ต่อยแบบมุดมุดเข้ามาจนมาสุดท้ายครับมุดไปมุดมาโดนหมัดขวาเขาร่วงเลยครับ โอ้จบยกที่2ครับ จังหวะไปหมอบไปมุดสุดท้ายเขารู้ฮะว่า ชอบมุดแบบนี้ก็โดนหมัดทุบขวาครับเมาเลยครับจบยกที่2ครับ เป็นมุสตาฟาเอลเตคริตี้ครับนักชกจากอิรักครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่2ครับแสดงความยินดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชนะจนด้วยครับ ไปต่อที่คู่ที่2ครับ BM Fairtex ครับนักชกจากไทยเจอกันเองครับเจอกับขอแพ้นักชกจากไทยครับเจอกับเพชรน้ำโขงมงคลเพชรครับนักชกจากสปป.ลาวครับ มวยไทยรุ่น catchweight ครับ122 ปอนด์ครับแฟนมวยครับศึกวันลุมพินี 43 ครับศุกร์ที่ 1 ธันวาคมครับนี่ก้นขี้ทางไปแล้วครับ BM ครับโอ้โดนก่อนครับ นักชกจากไทยเราครับกางเกงสีขาวครับจากนั้นนี่ เพชรน้ำโขงครับจู่โจมชุดใหญ่ครับจนสุดท้ายมาโดนซะเองบ้างครับโดนหมัดซ้ายครับนี่ครับล้นขึ้นกันตัวไอ้เท้าจากสปป.ลาวครับ <laughs> แม่จะเอาเขาครับสุดท้ายโดนคืนครับเอาครับคนละนับไปแล้วครับจากนั้นนี่บีเอ็มจะเข้ามาปิดเกมครับ กลายเป็นว่าแลกกันไปแลกกันมานี่ย่อไปครับทางด้านของเพชรน้ำโขงครับโดนหมัดขวาครับโอ้แต่เป็นจังหวะที่ ระฆังหมดยกพอดีครับกรรมการเลยไม่นับนะครับแต่เดินเซเปเข้ามุมครับเพชรบีเอ็มครับจากนั้นขึ้นมาในยกที่3นี้ก็กลายเป็นทางด้านของเพชรน้ำโขงครับ ใส่จังหวะดักหมัด 1-2 ครับโดนขวาแล้วครับหยุดไปแล้วครับบีเอ็มหมัดขวาเอา หื่นเข้าไปจังๆเบิ้งดูโอ้กรรมการต้องหยุดดิยังเบรกครับนับก่อนครับโอ้แต่สภาพนี่ยังโซเซ อาการยังโลเรเหมือนจะไม่รอดครับ BM ยังไงครับกัดฟันสู้ครับ แต่สถานการณ์ตอนนี้นี่ ต้องดูว่าเพชรน้ำโขงนี่ ดีกว่าแหละครับเพราะว่า BM เมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหแท้ นักชกจากประเทศเพื่อนบ้านครับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับนักชกรายนี้ครับเพชรน้ำโขงมงคลเพชรครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่3ครับแม่โหดจริงๆครับ ไปลุยกันต่อครับคู่ที่3ครับสั่งปราบลูกพิชิตครับเจอกับเพชรเมืองไทย TBM ยิมครับ นักชกไทยด้วยกันครับ ไปกันกติกามวยไทยรุ่นแคชเวทครับ112 ปอนด์ครับ ในศึกวันลุมพินี 44 ครับศุกร์ที่ 8 ธันวาคมครับ แหมสีผมเท่ซะเหลือเกินครับทางด้านของเพชรเมืองไทยครับ ดูครับส่วนสูงดูว่าอะไรได้100 กว่าครับ ขณะที่สั่งปราบนี่ก็โอ้ โดนหมัดเมื่อสักครู่นี้มีอาการดีว่าระฆังช่วยเหมือนกันครับปลายยกแรกครับปูลุกขึ้นลุกแถแม่บักลาเอ้ยเมดยกแล้วดิพี่เลี้ยงกับเบ้าแถแม่นอโอ้ซาเถอะนอ <laughs> โอ้ตอนนี้นวดเค้นครับนี่ปลายยกแรกครับ เกือบไม่รอดครับกรรมการไม่นับครับเพราะว่าระฆังมาก่อนครับ นะจากนั้นนี่ยก2ครับบวกแรกครับสั่งปราบตัวสั้นๆกำปั้นนี่นักเหลือเกินพี่น้องมึงดูเอาจังๆมึงดูน้อง มือพึ่งเตะขวาไปโดนหมัดขวาครับแม่ โอ้สั่งปราบแก คล่องเหลือเกินครับ ต่อยเดียวกันกับทรงชัยน้อยเลยครับ ดีว่าเวทน้อยกว่านิดเดียวครับถ้าเวทใกล้กันนี่น่าจะเป็นคู่ชกที่น่าจะได้ลุ้นเลยครับพับเพียบลงครับไหวไม่ไหวครับเพชรเมืองไทยครับตอนนี้นอนเหยียดเลยครับพยายามจะลุกแบบนี้ก็ไม่ไหวครับจบยกที่2ครับโอ้โหดจริงๆครับเอาไม่รอดครับ เป็นทางด้านของสั่งปราบลูกพิชิตครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่2ครับโหดจริงๆครับ ตัวเล็กๆสั้นๆนี่กำปั้นนี่นักอีหลีพี่น้องไปครับลุยกันต่อคู่ที่4ครับ การชัยจิตเมืองนนท์ครับนักชกฝั่งซ้ายมือครับ เจอกับบินลาเดนแสงมรกตครับนักชกไทยด้วยกันครับต่อยกันกติกามวยไทยรุ่นแคชเฟตครับ124 ปอนด์ครับศึกวันลุมพินี 44 อีกแล้วครับศุกร์ที่ 8 ธันวาคมครับ ไปดูครับคู่นี้นี่ต้องว่าน็อกสวยมากๆครับโดนซ้ายก่อนครับ บินลาเดนชักเริ่มเอียงครับโดนเข้าซ้ายไปครับแม่การชัยแก ขยมใหญ่เลยครับโอ้โห ขยับมาหาจังหวะที่จะประสานแข้งล่วง2เลยครับแต่กลายเป็นการใช้ในเตะเข้าเต็มกว่าครับงูนี่ครับพยายามจะลุกครับบินลาเดนครับโอ้ไม่ไหวครับผู้น็อกงามจริงๆครับ การชัยจิตเมืองนนท์ครับ จบยกแรกเท่านั้นครับ โอ้โหอ่ะเรียบร้อยไปครับ โคตรสวยครับจังหวะประสานแข้งจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับลุยกันต่อครับ อิทธิเดช ส.สมหมายครับ เจอกับป้อมเพชร พีเค.แสนชัยมวยไทยยิมครับนักชกไทยด้วยกันครับต่อยกันกติกามวยไทยรุ่นแคชเวทครับ132 ปอนด์ครับศึกวันลุมพินี 44 8 ธันวาคมครับ แรกๆนี่ถีบล้มถีบกระเด็นกระดอนครับป้อมเพชรโดนครับจากนั้นนี่พอโดนไปช่วงแรกๆครับ หลังๆชักเริ่มลด น้อยถอยลงครับพละกำลังของทางด้านฤทธิเดชครับพยายามที่จะจับแต่สุดท้ายก็ จับไม่อยู่ครับป้อมเพชรพยายามที่จะเข้ามาปิดเกมครับหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดซ้ายอีกทีโอ้แกต่อยเป็นว่าเล่นเลยครับ ฤทธิเดชก็พยายามที่จะแลกครับแต่ตัวเองนี่ไปโดนเต็มกว่าครับหล่นลงไปครับนี่ฮะ ไหวไหมครับกรรมการนับครับ ยังลุกขึ้นมาสู้ต่อนับแรกผ่านไปครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่า ไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วฮะเพราะว่าโดนยำซะเป็นสวนใหญ่ครับโดนอีกแล้วครับโอ้นี่ครับ พับเพียบลงไปตั้งหลักซะก่อนครับฤทธิเดชครับยังเซ่อยู่ดิเอา ครับฟันจังๆเบิ้งลู เฮียข้าวแล้วพี่น้องกรรมการ come on come on ไหวบ่มาเร็วๆโอ้ดูอาการแล้วไม่น่าจะ ไหวแหละครับแบบนี้โดนอีกทีจากจังหวะนี้ซ้ายขวาซ้ายกรรมการพ่อเศร้าเศร้าเศร้าโอ้ต้องล็อกไว้เลยครับ เดินเป๋เซไปแบบนั้นอันตรายครับ จบที่ยก3ครับป้อมเพชร พีเคแสนชัยครับ เอาชนะน็อกไปได้แบบสุดดุเดือดเลยครับไปลุยกันต่อครับคู่ที่6แล้วครับแฟนมวยครับ ศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วครับ เจอกับชาลีสิงห์มาวินครับมวยไทยรุ่น catchweight 126 ปอนด์ครับ ศึกวันลุมพินี 45 ครับศุกร์ที่ 15 ธันวาคมครับ ต้นแรกๆนี่ศิลาเพชรต่อยทางด้านของชาลีครับ เป๋ไปเป๋มาครับแลกกันแลกไปแลกกันมาครับแต่กลายเป็นว่านี่ครับ ชาลีมาโดนยำชุดนี้ก็ทำท่าเหมือนก็จะไม่รอดครับเสียหลักมาโดนซ้ายอีกที ทางว่าสับ ยัดเข้าโอ้ศอกครับโอ้ทั้งเข่าทั้งศอกสวานี้ศอกครับศอกอีกทีศอกขวา พยายามที่จะรัวหมัดกับศอกครับตอนนี้เข่าไม่เอาแล้วมาศอกกับหมัดอย่างเดียวแล้วครับชาลีไหวไม่ไหวครับ จะกลายเป็นชาลีร่วงหรือเปล่าเอาครับฟื้นแล้วครับชาลีครับมาดูเอาขึ้นเอาถึงแล้วดิบานี่ ศิลาเพชรโดนแล้วพี่น้องปึ๊บปั๊บโอ้ โดนมากเลยครับ ศิลาเพชรเอารอดไม่รอดครับโอ้นี่ครับ แม่พอชาลีแกฟื้นแกรัวคืนชุดใจเหมือนกันครับโอ้โห เอาครับแลกกันครับมันสิไปยากยังละนำไปแถแม่ปึ๊บนี่โอ้โทษเซ ยัดเข้าซ้ายไปยัดซ้ายอีกทีกดมาเสียบเข้าซ้ายครับกดขวามายัดเข้าซ้ายโอ้เข้าขวาเข้าซ้ายเข้าซ้าย โดนชุดใหญ่เข้าไปจังหวะนี้อาการเริ่มไม่ดีครับศิลาเพชรเริ่มบึม ยังบ่นับครับกรรมการบอกลุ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 กให้โอกาสครับลุกขึ้นมาแบบนี้ก็โดน น่าจะโดนยำดีครับยัดเข้าขวายัดเข้าซ้ายเข้าขวาโอ้ชาลีแก เอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนครับแม่โดนก่อนครับทำท่าเหมือนจะไม่รอดครับแต่ว่าตอนนี้นี่ ยำชุดใหญ่เลยครับ ดูว่าศิลาเพชรจะจบหรือเปล่าเพราะตาเริ่มลอยแล้วครับ ดูขาก็เริ่ม เปรี้ยไปแล้วครับจังหวะนี้ชาลีขยับขยับมาหมัดขวาหมัดขวาลำตัวหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายโอ้สลับบนแบบนี้เรียบร้อยครับ ร่วงเป็นบักม่วงสุกเลยพี่น้องจังหวะนี้โอ้โห จบเลยครับโคตรเดือดครับ เป็นทางด้านของชาลีสิงห์มาวินครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่2ครับแต่ธันวาเดือดจริงๆครับไปลุยกันต่อครับคู่ที่7ของ ในการสรุป คู่มวยน็อกเอาท์ประจำเดือนธันวาคมครับโอท็อปอขวัญเมืองครับเจอกับโซเนอร์เซนครับนักชกจากตุรกีครับมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครับ145 ปอนด์ศึกวันลุมพินี45ศุกร์15 ธันวาคมครับ ดูจังหวะที่โอท็อปได้นับก่อนครับหมัดซ้ายจังหวะนี้ฮะ โซเนอร์ยังกัดฟันขึ้นมาลุกสู้ต่อไหวครับ แต่จับตาดูจังหวะต่อจากนี้ครับแฟนมวยครับเป็นจังหวะที่โอท็อปจะเข้ามาปิดเกมครับแต่กลายเป็นว่า ไปหลุดไปหลวมครับขยับมาเตะขวาหมัดซ้ายหมัดขวาแล้วก็มาโดนจังหวะหมัดขวาครับหัวปักไปเลยครับ โอ้โห โคตรเหลือเชื่อครับโอ้โห พลิกระเนระนาดครับได้นับก่อนสุดท้ายมาโดนเขากำปั้นขวาทุบทีเดียวนี่ เมฟเอ็ดเลดครับจบยกแรกครับโอ้โหเป็นโซนาเซนครับนักชกจากตุรกีครับพลิกกลับมาน็อกโอท็อปอขวัญเมืองไปครับ ไปลุยกันต่อครับคู่ที่8ของรายการครับสุริยันต์เล็ก พ.เย็นยิ่งครับ เจอกับยอดกฤษดา ส.สมหมายครับมวยไทยรุ่นแคชเฟส132 ปอนด์ครับศึกวันลุมพินี46ศุกร์ที่22 ธันวาคมครับ เป็นนัดส่งท้ายปีฮะ นัดยิ่งใหญ่ที่บอสชาตรีจัดมาจังหวะนี้หลับเลยครับ ยอดกฤษดาโดนสวนหมัดทีเดียวครับ มิดจัดเลยครับโอ้โหโหดจริงๆครับสุริยันเล็กครับแกต่อยนี่ หลังๆนี่ต้องบอกว่าโหดทุบน็อกเป็นว่าเล่นครับแล้วก็คว้าโบนัสเป็นว่าเล่นด้วยครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่2ครับ ไปลุยกันต่อครับคู่ที่9เอซากุ โอกาซาวาระครับนักชกจากญี่ปุ่นครับเจอกับช่อฟ้า ท.แสงเทียนน้อยครับมวยไทยรุ่นแคชเฟสครับ132 ปอนด์ครับศึกวันลุมพินี46ครับศุกร์ที่22 ธันวาคมช่อฟ้าโดนก่อนครับเอาครับโดนรัวหมัดครับ นักชกจากญี่ปุ่นรายนี้เจอมันโดนหมัดขวายิงทีเดียวครับโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย แม่จะเข้าไปปิดเกมครับสุดท้ายโดนเกมซะเองครับเรียบร้อยครับเอซากุโดนพลิกล็อกอีกแล้วครับ โอ้ช่อฟ้าวันนี้นี่มาดีจริงๆครับ พลิกกลับมาเอาชนะน็อกได้ในยกที่2ครับช่อฟ้า ท.แสงเทียนน้อยครับ สุดจริงๆครับไปลุยกันต่อครับกุหลาบดำ สจ.เปี๊ยกอุทัยครับ เจอกับฟาริยาอามีนิปัวจากอิหร่านครับมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท145 ปอนด์ครับศึกวันลุมพินี46ครับศุกร์22 ธันวาคมครับ ตอนนี้ฟาริยาทุบทุบทุบบัดขวาโอ้กุหลาบดำเอาร่อแร่ครับโดนยำที่ชุดครับหลุดได้ไม่ได้ครับจังหวะนี้โดนอีกทีหันมาซัดซ้ายครับโอ้โห คุณพระช่วย ฟาริยาครับเหลือเชื่อครับ จะขย่มเข้าครับสุดท้ายโดนสวนเปรี้ยงเดียวครับโกนขี้ทังครับจากนั้นนี่กุหลาบดำก็มาปล่อยโอกาสให้ลีลอครับด้วงหมัดซ้ายที่ลำตัวครับนอนกองนอนขดเป็นปลดตากแดดเลยครับจังหวะนี้ โอ้ไม่รอดครับจุกครับ นี่ครับกุหลาบดำมาจนได้ครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่1ครับ โอ้โหฟาริยาวันนี้นี่ทำท่าจะกินจะกินสุดท้ายโดนเขมือบซะเองซะอย่างนั้นครับโอ้โหสุดยอดครับ ไปปิดท้ายที่คู่11ของ คลิปนี้ครับ รวมน็อกเอาท์สุดมันครับ เป็นทางด้านของน้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทยครับกางเกงสีดำครับเจอกับนิโค คาร์ริลโลครับนักชกจากสกอตแลนด์ครับมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท145 ปอนด์ครับศึกวันลุมพินี46ศุกร์ที่22 ธันวาคมครับ ดูครับโดนเตะเจาะยางด้านซ้ายในชักอาการเริ่มไม่ดีครับยางเริ่มแฟบครับนิโคครับ แม่น้องโอนี่ยกแรกก็พยายามที่จะเจาะไปที่ขาซ้ายนั่นแหละครับแล้วก็เห็นผลจริงๆครับ ยางเริ่มหัวพี่น้อง เตะไปอีกนี่โอ้ออกอาการชัดเจนเลยครับนิโคครับ ดูครับ อย่างนั้นนี่ ช่วงไปปลายยกครับชักเริ่มเขย่งขาแล้วครับเก็บอาการชักเริ่มไม่อยู่ครับนิโคครับ น้องโอก็พยายามที่จะเจาะไปที่ขาซ้ายนั่นแหละครับแต่ช่วงปลายยกนี้กลายเป็นเอากาดขวาออกแทนครับเพราะว่าขาซ้ายที่เจ็บแต่จังหวะนี้โดนเขย่งดีว่าระฆังนะครับช่วงปลายยกแรกครับระฆังมาช่วยซะก่อนครับหมดยกที่1ครับเกือบไปครับยังกระเพกเข่ามุมเลยครับจังหวะนี้ฮะ โอ้โหเหลือเชื่อครับ ระฆังมาช่วยก่อนไม่งั้นโดนน็อกไปแล้วครับมายกที่2ครับสถานการณ์ตอนนี้ยังว่าดูว่าเจ็บขาชัดเจนครับ แต่จังหวะที่เขาไปแบบนี้เนี่ยโดนทางด้านของนิโคนี่บวกศอกมาจังหวะดูศอกขวาครับขยับขยับมาโดนบวกขวานี่จังหวะนี้เกือบโดนนับครับแต่ดีว่า ลุกขึ้นมาเร็วครับมันกับเข่าตั้งพื้นดีฮะก็เลยสปริงตัวขึ้นมาจังหวะมาโดนศอกอีกทีครับ เริ่มที่จะไม่ดีแล้วจังหวะนี้ครับโดนรัวหมัดครับน้องโอครับ โอ้ดอดไม่ดอดครับเริ่มแกว่งแล้วครับน้องโอพยายามจะโบกศอกแรกครับโอ้โหหยุด จับพี่โอกอด ยังไงครับโดน โดนชุดใหญ่จริงๆครับ นี่ฮะหลุดมาได้ครับ พยายามที่จะเตะขาแต่ก็นั่นแหละครับเพราะว่าเตะไปแต่มาจะมาโดนบวกศอกอีกจังหวะนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห ช็อกเลยครับโดนช็อตนี้เข้าไปครับน้องโอฮะ นี่ยก2ครับจบเลยครับ กะจะปิดเกมครับสุดท้ายโดนปิด เสียอย่างนั้นครับดูโดนศอกซ้ายครับแฟนมวยครับ ต้องบอกไฟมันนี่ช็อกแฟนมวยทั้งสนามแล้วก็ทั่วโลกทั่วประเทศเลยแหละครับ แหมและนี่คือ 11 คู่มวยน็อกเอาท์มันๆของเดือนธันวาคมครับที่คัดมาฝากแฟนมวยนะครับ เป็นไงบ้างครับแฟนมวยครับมีคู่ไหนที่ถูกใจแฟนมวยอยู่ในทำเนียบคลิปนี้บ้างหรือเปล่าครับคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้หน่อยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูของเดือนที่แล้วนี่เดี๋ยวผมแปะไว้ท้ายคลิปนี้ให้นะครับอย่าลืมเข้าไปดูนะฮะก็ประมาณนี้ครับคัดมาฝากแฟนมวยกันนะครับว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube คนคอมวย Official ไว้ด้วยนะครับผมบีมรีพอร์ตบรรยายความมันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ